พี่น้องเอ๋ยลำบรรศาสตร์ลำค้า แพร่ว่าขึ้นซื้อ เรื่องลือลำเปล่า ตำนานเย้าสันถวยแตก แมกไม่ภูพาน ผักหวานด่านเมก
ไป ว่าจังใดมาไล่มาละแม่
อ่า เอา ส่งเสียงหน่อยเร็วจากสามชัยเนี่ยมันธรรมดาที่นี่ก็ได้
คู่ปองกับมาแม่ลูก ค่ะ
นักร้องก็รอเอา
ทุกคนมีความสุขค่ะ
อ่าป้ายางกระลายทั้งคุณครับ
เราคนชม เราคนชมก็มีความสุขนะคะเห็นความ
อืม ครับผมเป็นตนาเดตามิตรพีตะน้อง
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เป็น
อีสานบ้านเฮาเนี่ยครับ
หักแดงหักแดง
การละเล่นนะครับการ
มาทางนี้ลูกครูปองไอ้กองกองมาทางนี้ค่ะ
อ่าเป็น อ่า เอากล่องมาเลยครับ กล่องมาเลยอ่ามาหยอดเด้อผู้ใดมีคู่ปองกันน้ำมาหยอด
อ่า อย่าลืมอย่าลืมแต่
อ่า หยอดแห่งหลายแห่งดี
อ่าอย่าลืมแต่คล้องมาลัยนะครับนะคูปองต้องมาใส่ด้วย อ่า
ไม่เป็นไรค่ะเอ่อคะแนนเราจะอยู่ที่ครูปอง